ก็ สวัสดีครับ ผมโค้ชข้าวฟ่างจาก Fit for Health นะครับ ในวันนี้ครับ ผมเข้ายิมวันแรกครับ หลังจากที่หยุดไปนานนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนาะยิมก็เลยปิดไป วันนี้ผมตั้งใจจะเล่น full body ครับสำหรับคนที่เข้ายิมวันแรกเหมือนกันนะครับ ก็เอาโปรแกรมนี้ไปใช้ได้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า ที่นี่ก็เรียวยิมครับ สุขาภิบาล 5 นะ ลองดูอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์เยอะมากๆเลย โดยเทคนิคที่เราใช้ในวันนี้ครับ เราใช้เทคนิคแบบกักแรงไว้สักหนึ่งที่ ก็คือยังไม่ต้องอัดจนสุดแรงในวันแรกครับ เพราะว่าเดี๋ยวร่างกายเราฟื้นตัวไม่ทันนะครับ แบบเล่นวันเดียวแล้วเจ็บทั้งสัปดาห์เลย เล่นไม่ไหวเลย อันนี้ก็คงจะไม่ค่อย work ครับ เทคนิคของผมเลยคือการกักแรงครับ โดยวันนี้ผมจะเล่น full body ครับ แบบไม่หนักมาก ส่วนอีกวันหนึ่งนะครับ ก็คือพรุ่งนี้ผมจะหยุด แล้วก็ผ่านไปอีกวันหนึ่งผมก็จะกลับมาเข้าสู่โปรแกรมปกติครับ ก็แยกส่วนทั่วๆไปครับ อก ไหล่ หลังแขน อะไรอย่างเงี้ยครับ เราไปดูกันเลยครับว่ามีท่าไหนบ้างนะ อันดับแรกครับ warm up ก่อน ไป
เดินลู่สัก 5-10 นาทีครับ เพื่อเตรียมความพร้อมนะ ร่างกายของเราเนี่ยจะได้รับการอบอุ่นครับ เราก็จะฟิตมากขึ้น สังเกตก็ได้นะ ถ้าวันไหนเนี่ยอากาศหนาวๆครับ รู้สึกแบบไม่ค่อยฟิตเลย ก็ขึ้นลู่วิ่งก่อนเลยครับ ช่วยได้เยอะเลย ต่อไปเป็นการวอร์มแบบ mobilize ครับ เพื่อเพิ่มระยะการเคลื่อนไหวนะทำให้เราเคลื่อนไหวได้เต็มที่มากขึ้นครับท่าเนี่ยทีเด็ดเลยครับ ช่วยได้เยอะจริงๆนะ
แล้วก็การวอร์มแบบสุดท้ายครับ เรียกว่าการวอร์มแบบ potentiate จะเป็นการค่อยๆไต่น้ำหนักก่อนที่จะเล่นจริงนะ ยกตัวอย่างเช่น ผมเนี่ยครับเล่น squat ที่ 100 กิโล ถ้าเกิดมาถึงผมซัด100กิโลเลยเนี่ยกล้ามเนื้อผมฉีกขาดเอาง่ายๆครับผมจึงต้องค่อยๆไต่ก่อนอาจจะเล่นสัก50กิโล12ครั้งแล้วก็75กิโลสัก8ครั้งอะไรเงี้ยครับแล้วค่อยเล่นน้ำหนักจริงซึ่งพวกเนี้ยไม่ต้องเป๊ะครับถ้าเราเลือกน้ำหนักผิดนะครับเราก็แค่ลดจำนวนครั้งในการวอร์มลงหน่อย หลักการการวอร์มคือวอร์มให้กล้ามเนื้อพร้อมแต่ไม่วอร์มจนล้าจนเกินไป จำอันนี้ไว้นะครับเราจะใช้กับทุกท่าก่อนที่จะเล่น
อันนี้ผมจะมาสาธิตท่าแรกครับ ผมเปิดด้วยท่า bench press นะครับ สังเกตนะครับ เราจะเซตตัวโดยการยืดอกเยอะๆครับ อกเราจะถูกยืดนะครับ หลังเราก็จะแอนเล็กน้อย เป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วครับ จากนั้นก็ดันขึ้นตรงๆ สู้กับแรงโน้มถ่วงนะ อันนี้คือข้อผิดพลาดที่ผมมักจะเจอนะครับ ก็คือการที่เขาอ้าศอกสูงมากเกินไปเห็นไหม บาร์เนี่ยอยู่ระดับที่หัวไหล่เลยครับ จะเข้าไหล่เต็มๆนะครับ ทำให้บาดเจ็บไหล่ได้นั่นเองนะ เราจะรู้สึกด้วยตัวเองเลยครับว่ามันฝืนๆไหล่นะ แล้วก็อันนี้คือข้อผิดพลาดอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือไม่ได้นอนยืดอกนะ ต่อไปครับท่า lateral raise สังเกตนะครับ ผมจะวางดัมเบลไว้ข้างลำตัว ความรู้สึกเหมือนเราล้วงกระเป๋าอะครับ มันจะฉลับไปข้างหน้าหน่อยนะ จากนั้นลากออกด้านข้างให้กว้างที่สุด สังเกตนะครับ ท่อนแขนผมเนี่ยจะ slope ไปข้างหน้าด้วยนะ จะไม่ออกข้างพอดีเป๊ะเลยครับ ถ้าออกข้างพอดีเป๊ะเลยเนี่ย จะโดนเรื่องของบ่าเยอะครับ ทำให้เมื่อยต้นคอ ไม่ค่อยโดนไหล่ด้านข้างนะ ผมเลยหลบด้วยการโน้มไปข้างหน้าหน่อย อันนี้ก็สาธิตวิธีที่ผิดครับ ก็คือการยกขึ้นข้างบน อันนี้ก็สาธิตเวอร์เกินไปนิดนึงนะ เอาให้เห็นชัดๆเลย อันนี้ก็ผิดอีกเช่นกันครับ ก็คือเรานะครับ ลากออกด้านข้างพอดีเป๊ะเลยครับ อย่างที่บอกไปแล้ว ไม่ได้ slope ไปข้างหน้าหน่อย เห็นไหม แล้วก็อีกข้อผิดพลาดหนึ่งครับ ก็คือยกสูงเกินหัวไหล่ครับ ทำให้บาดเจ็บได้นะ เราจะยกแค่ระดับหัวไหล่ ถ้า bent over barbell row ท่านี้หลักๆนะครับ ก็จะอยู่ที่การเซตลำตัวที่ค่อนข้างยากนิดนึงสำหรับมือใหม่นะ หลักๆแล้วครับ ให้เราโน้มตัวไปข้างหน้า แล้วก็พับสะโพกไปข้างหลัง เพื่อรักษา balance เอาไว้ครับ เราต้องรู้สึกว่าพอดี หน้าไม่ทิ่ม แล้วก็ไม่หงายหลังด้วยนะ จากนั้นครับ ความลึกนะครับ สังเกตบาร์เนี่ยจะอยู่ต่ำกว่าหัวเข่าแบบนี้นะครับ แล้วก็ดูข้อผิดพลาดนะครับ อันนี้คือแบบเอนตัวไปข้างหลังมากเกินไปนะครับ เห็นไหม ทำให้เสีย balance เลย เข่าก็แทงไปข้างหน้าอีกเนี่ย เล่นแล้วจะเมื่อยหลังล่างครับ แบบนี้ผิดนะ ใครเมื่อยหลังล่างเนี่ยลองสังเกตตัวเองว่าดึงแบบนี้อยู่หรือเปล่า ส่วนอันนี้เป็น barbell back squat นะครับ หลักๆแล้วครับ ถ้า squat เนี่ยนึกถึง 2 อย่างครับ 1 คือ ลุกนั่งครับ เราต้องนั่งลงอย่างมั่นคง ส่วนอย่างที่ 2 คือหัวเข่าเนี่ยต้องไปตามปลายเท้าเสมอครับ ห้ามเข่าหุบหรือว่าเข่าแทงตรงเด็ดขาด ต้องไปตามปลายเท้าที่เรายืนเลย ความกว้างก็ตามที่เราถนัดครับ เราสามารถที่จะขยับได้ นะ ส่วนอันนี้ครับเป็นวิธีที่ผิดนะครับ ก็คือการแทงเข่าไปข้างหน้าแบบนี้ผิดนะ อันนี้คือข้อผิดพลาด เยอะเหมือนกันครับ เวลาที่ผมบอกให้ย่อก้นนั่งนี่โหเข่าแทงก่อนเลย ไม่ใช่ครับ เราต้องรู้สึกถึงความพอดีอะครับ ไม่ล้นไปข้างหน้าแบบเนี้ย แล้วอันนี้ก็ ไม่ยอมรักษา balance เอาไว้ครับ ก็คือพับแต่ตัวนะครับ สังเกตนะ หลังเนี่ยจะเจ็บได้ เมื่อกี้เข่าแทงคือเจ็บเข่าครับ แต่ถ้าเกิดพับหลังไปข้างหน้ามากเกินไปเงี้ย คือเจ็บหลังล่าง ไม่มีความพอดีครับ บาดเจ็บได้ ท่านี้ครับ เป็นท่า hammer curl ได้กล้ามเนื้อต้นแขนด้านหน้าครับ ได้ forearm ด้วยนะ ท่านี้เป็นท่าโปรดของผมเลย หลักๆแล้วครับ ให้เราเนี่ยวางแขนไว้ข้างลำตัวแล้วก็ยกขึ้นแบบนั้นเลย อันนี้คือท่าที่ถูกต้อง ต้องพยายามฝืนเอาไว้ด้วยนะครับ ไม่ปล่อยให้แขนของเราเนี่ยแทงไปข้างหลังแบบนี้ เห็นไหม อันนี้คือข้อผิดพลาดที่มักจะเจอครับ ทำให้เล่นแล้วไม่ค่อยโดนนะ แล้วอย่างหนึ่งก็คือเหวี่ยงมากเกินไป Rope push down ครับ เริ่มจากการเซตลำตัวโดยการโน้มไปข้างหน้าแล้วพับสะโพกไปข้างหลังเพื่อรักษาความมั่นคงนะ ไม่งั้นเวลาเราเล่นหนักๆครับ เคเบิลจะดึงตัวเราไปข้างหน้า แล้วจากนั้นนะครับ วิธีการเซตแขนให้แขนของเราเนี่ยอยู่ข้างลำตัวแบบนี้ครับ ต้นแขนอยู่นิ่ง ขยับแค่ปลายแขนครับ แล้วจังหวะสุดนะครับ ให้แยกแขนออกจากกันจะยิ่งโดนมากขึ้น แล้วดูข้อที่ผิดพลาดนะครับ ก็คือการที่เราไม่ได้ล็อกเอาไว้ครับ ท่าสุดท้ายครับ elbow plank นะครับ เราต้องยกตัวให้สูง ไม่ปล่อยตัวตกแบบนี้ ต้องยกให้สูง ไม่งั้นน้ำหนักกดทับหัวไหล่ได้ครับ จากนั้นเก็บสะโพกด้วยการขมิบก้น แล้วม้วนสะโพกไปข้างหน้า ไม่แอนหลังอย่างนี้ครับ หรือสะโพกโด่ง ผิด เก็บสะโพก แล้วก็เกร็งค้างเอาไว้นะครับ ความรู้สึกคือเหมือนเราเล่นคลันช์หรือซิทอัพอะครับ ท้องเนี่ยม้วนตัวเข้าหากันแล้วก็ล็อกเอาไว้นั่นเองนะ โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับ ยืดหลังฝึกทุกครั้งนะครับ ผมก็จะแปะลิงก์เอาไว้ไปดูได้เลย